สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH STREET_TWIN ครับรถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนปี 2017 เลขไมล์ 70,000 กว่ากิโลเมตรแท้นะฮะเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันแท้แน่นอนนะฮะที่สำคัญครับรถคันนี้สภาพยังสวยนะครับยังสวยและพร้อมใช้งานจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูครับ 73,077 กิโลเมตรนะครับกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนะครับคันนี้ครับดูครับหัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ TRIUMPH นะครับประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีละลางเลยนะครับปลอกแฮนด์แต่งมือคลัตช์ครับมาถึงมือเบรกเป็นของแต่งสามารถปรับระดับได้นะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีละลางครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับยังใสนะครับต้องบอกว่าไม่สีไม่แห้งไม่มีรอยร้าวแตกลายงานะครับชุดสีถังครับต้องบอกว่าตัวถังเนี่ยไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับก็จะมีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะ ด้านหน้าครับมาดูครับถ้วยไม้เดิมสวยครับไม่มีรอยกระแทกแตกร้าวนะครับโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นะฮะนี่แล้วก็หูช้างยึดไฟหน้าก็เป็นของแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED ทรงกระสุนนะครับบังโคลนหน้าแต่งเช่นเดียวกันทรงสั้นแบบนี้นะฮะยางหน้าหลังครับสภาพที่ประมาณสัก 60% นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ หัวโช้คด้านล่างนะครับไม่มีรอยหินนะครับรอยล้มรอยสไลด์นะครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก TRIUMPH ด้วยแล้วก็ skid plate ด้านล่างนะครับหรือว่าแผ่นกระแทกด้านล่างนะครับก็มาให้ด้วยนะครับเป็นของแต่งคันนี้ครับ มีนี่ฮะนี่ผ้ากันความร้อนนะครับพันที่คอท่อด้วยตัวท่อสวยครับไม่มีบุบนะฮะแล้วก็ฝาวาล์วเดิมครับนี่ครับสวยๆเลยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับคีบเครื่องเต็มแคนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก ขาเหยียบหลังนะครับไม่มีคดไม่มีงอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์เร่งอัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังนะครับเป็นลายเดียวยางหน้าอยู่ที่ 60% นะครับคันนี้ครับเป็นท้ายแต่งนะครับเป็นท้ายสั้นแต่งนะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับเป็นแบบเป็นของแต่งแบบ LED สีแดงครับบั้นท้ายสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับฝั่งซ้าย นี่ครับจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นร่องพอสมควรครับนี่คือ 70,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับตัวท่อฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยนะฮะสวิงอาร์มสวยครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแปะนะครับไม่มีรอยเฉือนด้านข้างนะฮะ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับแคมเครื่องฝั่งซ้ายดูนะครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวเช่นเดียวกันฝาวาล์วเดิมครับไม่รั่วซึมไม่มีคราบกาวคลิปเครื่องเต็มสวยคอท่อสวยครับฝั่งซ้ายครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องพอสมควรครับเพราะนี่คือ 70,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับเอาละครับเป็นไงบ้างกับเจ้า Street Twin คันนี้ครับ พี่ตีเปิดราคาเพียง 179,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ นะครับที่สำคัญครับเงินสดลดได้อีกครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้แบบคันนี้ 70,000 ก็คือ 70,000 แท้ๆเลยนะฮะมาเถอะครับ Thundersuperbike นนทบุรีรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ